ไปต่อกันที่ภาคเหนือกันบ้างค่ะ พาไปดูการปลูกป่าเปียกในช่วงฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนแบบนี้ค่ะ แน่นอนว่า คุณภาพอากาศเนี่ยค่ะกลับมาดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงต้องมีการเตรียมการป้องกันไฟป่า แล้วก็รับมือกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยปีนี้นะคะเขามีการเตรียมแล้วก็ป้องกันด้วยการปลูกป่าเปียกนะคะ เพื่อเป็นแนวกันไฟตามธรรมชาติค่ะ
ก็อยู่กันที่บ้านปงครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ทำแนวกันไฟป่าเปียกด้วยกล้วยป่าครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำแนวกันไฟป่าเปียก
ครับ
ด้วยกล้วยป่าใช่ไหมครับ
ปลูกกล้วยป่า
เพราะหลวงเห็นว่ามันช่วยได้ไหมครับ
ครับช่วยได้ครับ
เพราะว่าอะไรครับมีความชื้น
ครับมีความชุ่มชื้น
อ๋อก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านกับ หน่วยดับไฟป่าภูพิงเนาะ อันนี้ก็เป็นครูเบลล่านะครับจากสภาลมหายใจคณะทำงานภาคเมืองครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเป็นกล้วยป่าครับทำไมใช่กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าไม่ได้เหรอฮะ
มาไม่ได้อันนี้ไม่ใช่บ้านเขาอันนี้บ้านของเขาคือบ้านของกล้วยป่าค่ะ ป่าเราก็จะไม่ให้ไม่ผิดระบบนิเวศของเขามันไม่ได้เป็นเอเลี่ยน
อ๋อ ครับ ไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นของแปลกปลอมจากระบบนิเวศเนอะอาจจะมีนกหรือสัตว์ป่ากินกล้วยชนิดนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะเขาเอามาปลูกก็เขาก็จะเจริญเติบโตแน่ๆ
ครับ
โดยกล้วยป่านะคะ กล้วยพื้นถิ่นก็ต้องปลูกในพื้นถิ่นนะคะ คุณสถาพร จันทร์เทศค่ะ ทีมสภาลมหายใจเชียงใหม่ภาคเมืองนะคะ ปักหมุดเล่ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยค่ะ ทีมสภาลมหายใจเชียงใหม่ แล้วก็จิตอาสากลุ่ม Go with Good Will นะคะ ร่วมกันปลูกกล้วยแดงค่ะกว่า 200 ต้นนะคะ เพื่อทำเป็นแนวกันไฟป่าแล้วก็เพื่อป้องกันป่านะคะ แล้วก็ไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้นในฤดูแล้งปีหน้าค่ะ และสาเหตุที่จะต้องปลูกกล้วยแดงเนี่ยนะคะ อย่างที่เรารู้กันค่ะลำต้นของกล้วยเนี่ยค่ะมีน้ำเยอะนะคะ แล้วก็มีความชื้นสูง โดยการปลูกในครั้งนี้ค่ะ ก็ยังถือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมความเข้าใจอันดี ระหว่างคนในเมืองกับคนในชุมชนใกล้ผืนป่าค่ะ ไปดูจุดที่ปลูกกันหน่อยค่ะ ยังบริเวณนี้นะคะก็คือบ้านทุ่งโป่งใต้ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นพื้นที่ป่าชุมชนนะคะ ซึ่งด้านนี้ค่ะก็คือดอยสุเทพนะคะ อย่างที่ทราบกันว่าในช่วงปีก่อนแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ไฟไหม้หนักเลยนะคะ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย การมาปลูกกล้วยกันแบบนี้ค่ะ เพื่อสร้างแนวกันไฟบริเวณนี้นะคะ เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยหยุดการขยายแนวไฟออกไปยังภูเขาอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่นอกเหนือจากการชิงเก็บแล้วก็ชิงเผาค่ะ